ได้ความรู้เหมือนกันนะเนี่ย
แค่บวกลบกูก็ไม่ไหวแล้ววะ
กูรู้ว่าหารแต่กูหารไม่เป็น มันต้องการให้กูทำอะไร
พวกมึงคิดถูกมากเลยนะที่เรียนฟิล์ม
ต้อง record 5 4 3 2 1 และ action
พวกมึงอีกแล้ว เจอพวกมึงอีกแล้วเหรอ
เรามันเพื่อนรักกันไงตอนเที่ยงก็เตะบอลด้วยกัน
กูไม่อยากสอบกับมึงเลย ลอกไม่ได้
วันนี้มาสอบเลข Onet ป.6 ใช่ไหม
นายรู้หรือเปล่าว่านายต้องสอบเลขในกิจสมยา
นายเตรียมตัวมายังไงบ้าง
เตรียมตัวก็แค่ใส่เสื้อผ้า แล้วก็เนี่ยแต่เตรียมตัวมาอย่างเงี้ยก็ใส่เสื้อผ้ายัดในมาอย่างเงี้ย
คณิตศาสตร์นี่ของง่ายของกูกูบอกเลย
เฮ้ย
เพราะว่า
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
คิดไม่ทัน
คณิตศาสตร์จะเป็นการวัดเลยว่าใครมีสมองกับไม่มี
มีเจ้าอาวาสไหม
โอ้ย
การวัดมีเจ้าอาวาสไหม
มีแต่ศาลาการประเรียน
ได้ความรู้เหมือนกันนะเนี่ย
โอเคทีมงานมา
นี่คือข้อสอบจาก
เขียนชื่อก่อนเดี๋ยวเขียน
แล้วทุกคนเขียนชื่อขอให้ทุกคนเขียนชื่อ
ห้องสอบคือส่วนกลาง
เขียนยังเมื่อกี้
เขียนแล้วเขียนชื่อแล้วครับ อาจารย์ครับผมเขียนชื่อแล้วครับ
โอเค
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลยข้อแรก
เปิดข้อสอบเปิดข้อสอบ
ข้อที่หนึ่ง
แป๊บนึงนะใส่แว่นเพื่อความฉลาด
ร้านของกันและร้านของครีมขายเก้าอี้แบบเดียวกัน ราคาตัวละ500ร้านของการขายได้เงิน 120,000 บาท และร้านของครีมขายได้เงิน 55,000 บาท ร้านของการขายเก้าอี้ได้มากกว่าร้านครีมกี่ตัว
เย็ดพ่อเย็ดแม่มึงเอ้ย
โอเคตอบแล้ว
แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยลอกเหรอลอกเหรอ
เฮ้ยเอ็งแป๊บนึงดิ
โอเคโอเครอได้
คุณตอบข้ออะไรคุณตอบข้ออะไร
ตอบข้อ3 130 ตัว
เฮ้ยตอบเหมือนกันเลยว่ะ
โอ้ยตอบเหมือนกันเลย
ไอ้โน่นี่
ไม่ฉลาดอ่ะ
ใจตรงกันจริง
ใจแม่งตรงกัน
เอ้ยเฮีย
ก็ไม่ต้องคิดแล้วไอ้เหี้ย
กูยังเอามาหารไม่ได้ลง
กูคูณผิดกูคูณผิดด้วยอ่ะเรื่องเลขกูคูณผิด
130 ตัว
เหี้ยเราเนี่ยมันฉลาดจริงนะ
ไอ้เหี้ย
เออไอ้โน่มึงเลิกทำตัวอย่างนี้ได้แล้วปะวะ
เออไอ้โน่มึงเลิกทำตัวแบบนี้ได้ปะ
เราก็ไม่ได้ตั้งใจ
เออลองให้อภัยเว้ย
ขอบใจมากเพื่อน โอ้ยอะไรหัวดาวอะ
3,000 บวกในวงเล็บ 115,000 ลบ 88,000 คูณ 20 เท่ากับเท่าใด
ยากเลย
ไอ้เหี้ยแค่บวกลบกูก็ไม่ไหวแล้ววะ
โอ้ easy ว่ะ
หายแล้ว
เฮ้ยพวกนายยังทำไม่ได้อีกเหรอ
มึงกูลบไม่เป็นแต่ตรงนี้
ไอ้สายวันวันมุ่งแต่หาผู้หญิงไง
เขาทำกันในวงเล็บก่อนไง
ก็กูกำลังทำในวงเล็บอยู่
แต่มึงลบเป็นปะ
แต่
วิธีลบอ่ะลบไม่ได้
แต่กูลืมวิธีลบ
ได้เหมือนกูเลยลืมวิธีลบ
ไอ้เหี้ยทดไงมึงทด
ทดยังไงกูยังกูรู้ทดแต่กูทดยังไง
เหี้ย
คุณเลยบวก3,000บ้าง
คูณก่อนแล้วค่อยบวก
บวกก่อน
เหรอ
บวกก่อน พ่อมึงคูณแล้วไปบวกไอ้สัส
เฮ้ย
กูได้คำตอบแล้ว
ตอบข้อสอง
ตอบข้อสอง 600,000
ตอบข้อสอง 600,000 600,000เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูก
ตอบข้ออะไร
ข้อสองครับข้อสอง 600,000
ข้อสอง
คำตอบคือ
ผิดหมดเลย
ผิดหมดเลยคำตอบคือข้อหนึ่ง
เอ้าเหรอ ทำไมอ่ะ
วิธีทำนะคะคือการทำในวงเล็บก่อน
วงเล็บก่อน
ก็ทำวงเล็บก่อนไง
ฟังก่อนในวงเล็บจะได้27,000ใช่ไหมคูณกับ20ก่อน
มันต้องคูณก่อนใช่ป่ะ ใช่ เห็นไหมไอ้คอมไม่งหลอกกู
เนี่ยตอนแรกกูทำอย่างนั้น
มันต้องบวกก่อนมึงเอาไปบวกก่อนดิพ่อมึงคูณแล้วไปบวกไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
จำไว้ว่าคูณก่อน
เนี่ย 27,000 คูณ 20แล้วก็ไม่บอกกู
จำไว้ว่าคูณก่อน ทุกคนมันมีผิดพลาดกันได้
ไม่ต้องพูด
ใช่กูไอ้เหี้ยมันมีเอาไปลบ
กูเลย
ข้อต่อไปข้อ3 1เศษ1ส่วน2บวก21ส่วน2 หาร 4เศษ2ส่วน3เท่ากับเท่าไหร่
โอ้ easy กระจอกมากๆทำไงวะเด็กเหี้ย
กิมทำได้วะ กิมมั่วละ
เอากินแล้วเหรอ
พวกมึงทำเป็นหรอไอ้เหี้ยมันคิดนานอ่ะทำเป็นหรอ เฮ้ยพวกมึงคิดนานกันด้วยเปล่า
เออไอ้เหี้ยมันก็ 1 ใน 4เองเหี้ยมันก็มั่วๆไปก็ถูกเลยอะ
พอแล้วมั้งว่า
คุณลืมวิธีคิดก็เลยนานไปหน่อย
มึงไม่ต้องปิดหรอก
แล้วตอนนี้จำได้แล้ว
ก็ได้3 7 3 4
ยังรอมันก่อนดิ
เฮ้ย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 ลอกเปล่า
3 4 3 คูณ4
ตอบข้ออะไรบ้างตอบข้ออะไร
ตอบข้อสี่
ข้อสี่ข้อสี่
สี่
คำตอบคือข้อ4
อ้าว
ไอ้คำตอบถูกได้ไง
ตอบตามกูตอบตามกูเด้
ตามเพื่อน
ต่อไปข้ออะไร
โอเคโอเค
ข้อ 5ไม้ไผ่ลำหนึ่งยาว 9.7 เมตรจ้อยนำไปตัดเป็นท่อนได้7ท่อนยาวท่อนละเท่าเท่ากันแล้วเหลือไม้ไผ่ยาว25เซนติเมตรจ้อยตัดไม้ไผ่ยาวท่อนละกี่เมตร
โอ้ยใกล้เคียงนะใกล้เคียง
กูได้เลขเหี้ยอะไรมาเนี่ย
กูลืมกูคืนไปหมดแล้วอะ
หาย
ได้เลขใกล้เคียงว่ะ กูได้เลขใกล้เคียงว่ะ
กูจะใช้วิธีแบบว่า เซนส์มีเซนส์ของกูล้วนๆอะ
อ๋อกูลองคิดอีกทีนึงดิ
มันต้องทำตัวหน้าหรือตัวหลังก่อนวะ
100 เซนคือ1 เมตรใช่ไหม
อันนี้ของอะไรปออะไรนะ
ถูก
ป.6คิดนาน 2
ตอบข้อ 2 1.35 เมตร
เฮ้ยไอ้กีดมันผิดกันเว้ยเราถูกข้อ3ไปเพื่อนข้อ3ข้อ3
1.35 เมตร
จับมือกันไหมคนนี้ตอบเหมือนกันจับมือ
ข้อ3
อ้าวจับมือกันไว้คนที่ตอบเหมือนกัน
กันไหม
ถูกอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันตัวเลขมันตรงเป๊ะ
กูถูกอยู่แล้วเหมือนกัน
คำตอบคือข้อ2
เลขตรงเป๊ะเลย
นิดเดียวเองนะกิดนิดเดียว
ไอ้เหี้ย หารนี่ไง
นิดเดียว
ไม่หารเนี่ยหารเนี่ยไอ้สัตว์
กูรู้ว่าหารแต่กูหารไม่เป็น
กินปลาเยอะๆนะมึงอ่ะ
ข้อ6 ถังใบหนึ่งบรรจุชามกระเบื้องขนาดเดียวกัน25ใบ
ว่าเครียดกว่าความรู้รอบตัว
น้ำหนักของถังและชามกระเบื้องทั้งหมดรวมกัน 9.2 กิโลกรัมถ้าชามกระเบื้องแต่ละใบหนัก 0.33 กิโลกรัมถังเปล่าใบนี้หนักกี่กิโลกรัม
ทำไมกูได้7 โลอ่ะ เหี้ย
คิดอะไร
ไม่รู้ว่าคิดไปมั่วเลยตอนนี้
ก็โอเคกูตอบแล้ว
ตอบอะไรอ่ะ
อ่า
ลดกูว่าข้อนี้ถูกแน่นอน
ไปเฮีย
กูกะเอาล้วนๆเลยรอบนี้
ไม่มีอะไรสมอง
บอกกันเลยตอบเท่าไหร่
ตอบ4 2.05
ไอ้กิจมึงตอบเหมือนกูอีกแล้ว
ตอบเท่าไหร่
เหรอ
0.95
เฉลยคือ 0.95
0.95กูตอบ 0.95
มึงทำยังไงวะขอดูลอกดิอ่ะ
คำตอบคือข้อหนึ่ง
ว้า
3 คูณ25
0.95
ไอ้เขาอะไรอ่ะ
กูรู้ว่าทำมันไม่แต่กูรู้มัน
2.05
ได้
เป็นไปได้ไงวะ
8.25 เอา
ไม่
9.2 มาลบ 8.25 ได้ 0.95
อ๋
กูคิดแค่ว่า
อะไรนะมึงทำไงนะ
อ
สามคนถูก
มึงทำไงนะ
ก็หนักกระเบื้องอ่ะมันเท่าไหร่แล้ว
เออ
ไม่
ก็มาลบกับน้ำหนักทั้งหมดมันได้ 0.95
ข้อ7
ใจเย็นพี่ชาย
จิ๊บออกแบบลวดลายการปูพื้นห้องด้วยแผ่นยางสองชนิดซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ1เมตรได้แก่แผ่นยางชนิดที่1คือแผ่นยางสีขาวและแผ่นยางชนิดที่2คือแผ่นยางสีดำถ้าจิ๊บต้องการปูพื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ12เมตรตามแบบรูปนี้จิ๊บจะต้องใช้แผ่นยางชนิดที่1ทั้งหมดกี่แผ่น
อืมโอเค
กูงงโจทย์ มันต้องการให้กูทำอะไร
ถ้าไอ้เที่ยเนี่ยมันใช้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสอะยาว12เมตร ไอ้เที่ยเนี่ยจะใช้แผ่นยางชนิดที่หนึ่งที่เป็นสีขาวเนี่ยกี่แผ่น
เหนื่อยวะ อยากให้ตื่นพรุ่งนี้ไวๆวะ เครียดวะ จบนี้ไปกินเหล้ากันไหมเพื่อน
ชัวร์
ชัวร์เหมือนกัน เพราะกูนั่งนับมานานมาก
ตอบเท่าไหร่
ตอบข้ออะไรกันบ้างตอบข้ออะไรกันบ้างคะทุกคน
ตอบข้อ2 120
ๆไอ้กิจตอบอะไรวะ
ข้อสาม
ข้อสามไอ้กิจกูตอบสามเหมือนกัน
เหลือคือข้อ2 120
120
คำตอบคือ120แผ่น
วู้กูนั่งนับนานมาก
ไอ้เหี้ยมันมือดีว่ะ มันมือ
นี่มันมือว่ะ
โรงงานแห่งหนึ่งผลิตลูกอมรสลิ้นจี่และลูกอมรสสละ โดยเป็นอัตราส่วนของจำนวนลูกอมลิ้นจี่ต่อจำนวนลูกอมสละที่ผลิตในแต่ละวันเป็น3ต่อ5ถ้าวันนี้โรงงานผลิตลูกอมรสสละได้15,000เม็ดวันนี้โรงงานผลิตลูกอมรสลิ้นจี่จะได้กี่เม็ด
สระบุรีเปล่า เหมือนจะง่ายนะข้อนี้
โอ้ยเหี้ยกูตอบเลยโคตรง่าย
3 ต่อ 5แปลว่า
3 ต่อ 5คือสามมันของลิ้นจี่หรือสามมันของสละวะ
สามเป็นของลิ้นจี่ดิ
สามสี่
สามของลิ้นจี่
ห้าตลา
เฮ้ยมึงเตรียมตบเลยเหรอ3 ต่อ 5
พวกมึงคิดถูกมากเลยนะที่เรียนฟิล
อืม
อัตราส่วนอัตโนนาโห
หน้าตาย
บอกง่าย
ใช้สามมอง
เหมือนจะง่ายนะกูบอกว่าเหมือนจะง่ายนะ
You don't understand
แล้ว you don't เหรอ
ไม่รู้อะไร
ยังไม่ you don't เหรอ
And the boy
น่าจะข้อนี้
and the girl and the dog and the cat
เดอะหมดเลยเหรอไง
ตอบอะไรนะ
หนึ่ง 75
ข้อ 3โอ้ข้อสองข้อสอง
ข้อสอง
ข้อสองถูก
ตอบข้อ่
นี
2 7,000 9,000
9,000
อ้าวกูถูกตั้งแต่แรกเลย
คำตอบคือข้อสอง
กูเก่งคณิตมากแค่นั้นแหละ
นี่ อันนี้ไอ้เหี้ยพอคิดดีๆเนี่ย
เพราะ
ไม่งั้นกูว่ากูมาปุ๊บอ้าวแค่แบบว่าใช้
เพราะอะไรวะ
sense อ่ะกูใช้ sense อย่างเดียวเลย9,000อ่ะ
3 ส่วน 5
กูไม่รู้กูทำยังไงเก่ง
ยัง
ไอ้เหี้ยขอ
จังวะ
ม.6 ข้ออะไรข้ออะไรข้ออะไร
ข้ออะไร
ข้อที่เก้าร้านค้าแห่งหนึ่งติดป้ายราคาโทรทัศน์ไว้เครื่องละ11,000 บาท ถ้าลูกค้าซื้อโทรทัศน์หนึ่งเครื่องพร้อมเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องทางร้านจะลดให้ 20% คิดเป็นราคาที่ลดแล้วรวม16,000
อ๋อ 20%
บาทร้านค้านี้ติดป้ายราคาเครื่องซักผ้าเครื่องละกี่บาท
มาโจทย์มันวนๆอยู่ไงวะ
เออมันไม่ได้ถามถึงไอ้นี่หรอกอ๋อก็ต้อ
โอเคต้องคิดรากูได้ฮะต้องคิดราคาเต็ม
งคิด ราคาเต็มก่อนใช่
มันได้อะ กูว่า sense กูมันถูกอะมัน sense ล้วนๆเลยอะ
20%เท่ากับ1,800 บาท
ใช่มึงคิดเหมือนกูเลย 20
ราคาเต็มจะต้องเป็น9,000
แต่นี่ว่า 1,600
ตอบข้อ4
กูตอบข้อสี่
เฮ้ยกูผิดปะเนี่ย
ตอบอะไรกันบ้าง
สี่9,000
สองข้อสี่
ข้อสี่
อ้าวตอบข้อหนึ่งคนเดียวเลย
ตอบที่ถูกต้องคือ
ข้อหนึ่ง
ข้อสี่
มึงให้กูทำยังไง
แปลว่าเซนส์เราไม่ดีนะ
9,000บาท
ใช่
ไม่มึงรู้ให้กูทำยังไงกูเอาเนี่ย9,000กูคิดว่าไปบวกกันนี้เป็น
ไม่ดีเลย
20,000อะ 20,000
20,000ใช่ไหมแล้ว10%ของ20,000มันคือ2,000
2,000ใช่
แล้วถ้าเป็น20มันก็ต้องเป็น4,000แล้วก็ลบกันมันก็ได้เป็น16,000 พอดี
เออว่ะ
ข้อต่อไปข้อต่อไป
เหงาอ่ะวันนี้กูเหงาอ่ะวันนี้เหงาจังวะ
ก็มึงมาสอบพละมึงไม่ได้มาสอบ
ไม่ได้เตรียมอะไรมึงไม่ได้อ่านไง
ยากว่า
ตั้มจอดรถในที่จอดแห่งหนึ่งตั้งแต่วันที่30มีนาคม2563เวลา8:50 น.และนำรถออกในวันที่1เมษายน2563เวลา บ่าย 2:10 น.
มีนาคมมี
กูโทรไป
ตั้มจอดรถในที่จอดแห่งนี้นานกี่วันกี่ชั่วโมงและกี่นาที
กี่วันวะ มีนาคมมีกี่วันอ่ะ
31
ไม่ใช่จะรู้ได้ไง เฮ้ยโหลตั้มวันนั้นมึงจอดกี่โมง
ฮัลโหลแม่มารับกลับบ้าน
กลับเลยเหรอ
แป๊บนึงนะ
เดาถูกว่าเดาถู
ขอแป๊บนึง
มึงไอ้เหี้ยพอมาดูดีไม่ง่ายนะ
กว่า ง่าย
ง่ายแบบไอ้เหี้ยโคตรง่ายพวกกูตอบเปลี่ยนต
ตอบสาม
อบสี่
สาม
สี่เอาสาม
หนึ่ง
คำตอบคือ2วัน5ชั่วโมง20นาที
ดูสนุกกับสอง
ตอนแรกอะ สองดิ
ไม่เถียงนั่งไป
ก็วันที่ 31กับวันที่ 1
ก็ใช่ไงสองกูตอบสองแต่ผิดเวลาไปนิดนึงขาดไป20
และ
นาที
เนี่ย
คำถามคือ
ใจกราฟิกว่ะ
รูปคลี่ในข้อใดเป็นรูปคลี่ของพีระมิด
โหรูปพ่อมึงมั้งไอ้เหี้ยขอคิดก่อน
ลูกขี้อ่ะไม่เห็นมีลูกขี้เลย
เออ
เออ
ไม่ใช่
คลี่
อ๋อ
อ๋อ
มึงทำภาษาไทยไปเอง
โอเคกูเข้าใจผิดเหรอวะ
ไอ้เหี้ยตอบไปเถอะ
กูจะมาวาดที่อะไร
กูอีกแล้วเหรอ่ะ
มึงจะมาวาดทำไมเหี้ยอะไร
มึงวาดทำเหี้ยอะไรมึงคิดในหัวดิ
ที่มันประมาณนี้
เออก้อนเป็นที่เลยนะก้อนเลยสัตว์ ตอบข้อสี่
ครับข้อสี่
ข้อสี่
พูดมา
ตอบข้อสอง
คำตอบคือข้อสี่
ไอ้เหี้ยมึงดูตรงนี้ก็รู้แล้วไง
เออว่ะ
ไอ้เหี้ย
กูมึงว่ากูไปนับอะไรมันเป็นกระบอกนี่หว่านะกูลองคิดอีกทีเอาเยี่ยมันเป็นกระบอกนี่หว่า
สระว่ายน้ำแห่งหนึ่งมีลักษณะเป็นปริซึม
โว้ อันนี้พอรู้สูตรอยู่นะนี่พอรู้สูตร
และมีขนาดภายในดังรูปสระว่ายน้ำนี้
ควายอย่างง่ายเลยเหี้ย
มีความจุกี่ลูกบาศก์เมตร
เฮ้ยนี่โชว์ฉลาดหน่อย
3ส่วน2
ไอ้โน่ลืมไอ้โน่นายเขียนห้องยังอ่ะเราไม่รู้สถานที่อ่ะเราขอดูสถานที่หน่อยดิ
3ส่วน 2นายเพื่อนรัก3ส่วน2เมตรเท่ากับเท่าไหร่3ส่วน2เมตร
1 ถึง 5 เมตรอ่ะ
หนึ่ง
เร็วดีเฮียปวดเยี่ยว คูณอะไรมีต้องใช้คูณด้วยเหรอ
แค่แกงส้มก็มาเลย
แต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจฉัน
อ๋อ
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
ข้อสอง81ลูกบาศก์เมตร
81ลูกบาศก์เมตร
81
กูตอบ8 8 4
คำตอบคือข้อสอง 81
ว้าว กูมั่วไง
อุ้ย
ตีแล้ว
อ๋อ
เอ้ย
อีฟต้องการขนเกลือ
เกลือมีขนด้วยเหรอ
1.14 เมตริกตัน
เมตริกตัน
คืออะไรอ่ะ
มันคือเหี้ยอะไรเมตริก
ไปเก็บ
ไม่เคย
ตัน
ที่
ได้ยิน
เมตริกตัน
มึงเคยฟังปะ
เมตริกตัน
มึงเคยได้ยินปะ
เมตริกตันคืออะไร
เมตริกตันไปเก็บที่โรงเก็บเกลือโดยใช้รถเข็นที่สามารถขนเกลือได้มากที่สุดเที่ยวละ
ฟากเกินไม่ทราบ
90 กิโลกรัมอีฟจะต้องขนเกลือไปเก็บที่โรงเก็บเกลืออย่างน้อยที่สุดกี่เที่ยว
กูวาดรูปให้ด้วย
เชี่ยกี่เที่ยววะ
กูไม่รู้มันต้องทำไง
ไม่เคยได้ยินเลยเมตริกตัน ไม่ต้องคิดด้วยเหรอ
ไม่ต้องคิดเลย คิดไปก็ไม่ได้เหมือนเดิม
อ่ะ
กูถูกแน่นอนอ่ะ จริง
13รอบ
อ่ะ
ๆไม่คิดกี่รอบ
11
13เที่ยว
9เที่ยว
คำตอบที่ถูกต้องคือ13เที่ยว
ตอนแรกกูเห็นมึงเขียนหลักร้อยไหมเหรอ
หา566เที่ยว
ตอนแรกกูจะเขียน986เที่ยว
ไอ้เหี้ยกูวาดรูปด้วยนะเว้ยไม่ได้คะแนนหรอ
ปรีชามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งซึ่งมีพื้นที่12 1/2 ไร่ปลูกไม้ผล11/25ของพื้นที่ที่ดินแปลงนี้ พื้นที่ที่เหลือปลูกยางพาราปรีชาปลูกยางพารากี่ไร่
เสือส่วนอย่างนั้นมันเหรอ
เหลืออีก2ข้อ
กูไม่ไหวจริงๆแล้วนะกูไหวกับมึงแล้วนะกูไม่เคยเครียดขนาดนี้มาก่อนไอ้โนตตอบกันตอบเท่าไหร่
ขอแก้คำตอบก่อนนะว่า
คำตอบคือ7ไร่
5.7 ไร่
1/2
6 ไร่
คำตอบคือ7ไร่
เฮ้ยกูเกือบถูกนะกูมั่วแล้วเนี่ย
ทำไม7ไร่วะ
ยังไม่รู้เลยว่ามันมีกี่ไร่
ปลูกไม้ผลทั้งหมดในพื้นที่อ่ะมันมีทั้งหมด25ถูกป่ะ แสดงว่าพื้นที่ที่เหลือมันคือ14ไอพื้นที่แปลงเนี่ยมันมี 12.5 เอามาหาร2มันคือครึ่งหนึ่งอ่ะ
ทุ่มแล้วอ่ะ
ข้อสุดท้ายเหรอ
ใจขายไอศครีมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ได้600แท่ง โดยร้อยละของจำนวนไอศครีมที่ลุงใจขายและได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์แสดงผลด้วยแผนภูมิรูปวงกลมดังนี้ถ้าต้นทุนของไอศครีมแท่งละ7บาทและลุงใจขายไอศครีมแท่งละ10บาทลุงใจขายไอศครีมในวันพุธได้กำไรกี่บาท
A little longer than a few minutes later.
ไม่ตั้งใจเรียนแต่นี่ได้ทุกข้อเลยนะ
ตอบแล้วเรียนแล้วมันได้
เรียกบุญเก่า
จริงจังไปไหนอ่ะ
เฮียตอนนี้กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ่ะเอามึงก่อนในกิจตอบเท่าไหร่มึงนานสุดเลย
1,800
1,800หรือ1,800 บาท
1,800
มึงเท่าไหร่
540
ได้กำไร540 บาท
540
กูตอบ720
เฉลยคือ540
เยี่ยมยอด540
ราคาเต็มของ
8วิธีคิดอะคือเราต้องหาเปอร์เซ็นต์ของวันพุธก่อน
ใช่
วันพุธเนี่ยได้ 30% ไอติมแท่งละ10
คูณ
บาทแสดงว่าขายได้ทั้งหมด 1,800
1,800 ใช่แล้วก็มาคูณ7
ต้นทุนคือ7 บาท180คูณ7
แล้วก็ 1,800 มาลบผลลัพธ์กับ
แล้วก็มาลบกัน
ข้อสุดท้ายนิกเขียนแบบด้านบนของโต๊ะไม้ตัวหนึ่งที่ประกอบด้วยแผ่นไม้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก5แผ่นมีลักษณะดังรูปถ้านิกต้องการติดยางกันกระแทกรอบขอบโต๊ะทั้ง4ด้านนิกจะต้องใช้ยางกันกระแทกยาวอย่างน้อยกี่เซนติเมตรมาตราส่วน1:10
แล้วมาตราส่วนคืออะไร
มาตราส่วน1:10แสดงว่า1เซนติเมตรเท่ากับ10เซนติเมตร
ได้เลยนะกูได้เลยเนี่ยยี่ตอนนี้กูได้แล้วไอ้เหี้ยเอาไปเหี้ยอะไรคิดเยอะไอ้สัตว์
28
2.8 เซนติเมตร
320เซนติเมตร
อันนี้โนถูกแล้ว
คำตอบคือ320
ใช่เพราะมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส
เขาบอกจะเปลี่ยนไม้พรุ่งนี้อ้าว
สาได้6เต็ม15
ต่ออีกแล้ว
กิจได้8เต็ม15
ไม่ตอบ
คอปได้10เต็ม15
มันก็อยู่แล้วปะวะ เหี้ย
ส่วนไอโน่ได้14เต็ม15ตอนนี้โน่ได้คะแนนรวม2วิชารวมกันได้27คะแนน
ทำไมไม่เต็ม
กิจได้คะแนนรวม2วิชา18คะแนนคอปได้รวม2วิชา20คะแนนและสารวมกัน2วิชาได้14คะแนน
ไปดึงครึ่งด้วยควาย
ผ่านไปด้วยดีกับวิชาเลขนะครับ
ดีก็เฮียอะไร ดีก็เฮียอะไร
เดี๋ยวสุดท้ายฝาก ไปแพ้
ฝากติดตามช่องเว่อร์เกินด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อันนี้แล้วพบกับพวกเราใหม่ในวันศุกร์6 โมงเย็น
เย้
เจอกันครับ บ๊ายบาย
ครับ
ปาดว้าว